อาวุธนิวเคลียร์กับเกาหลีเหนือนะครับถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก ซึ่งล่าสุดทางรัฐบาลเกาหลีเหนือก็ได้มีการประกาศนะครับให้อาวุธนิวเคลียร์ต้องมีการจัดตั้งกองกำลังเพื่อดูแลด้านนี้โดยเฉพาะ และคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเขาก็ย้ำด้วยว่าจะต้องให้อาวุธนิวเคลียร์เป็นกฎหมายพื้นฐานของประเทศ ที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถที่จะล่วงละเมิดได้ พร้อมกับกล่าวโทษสหรัฐนะครับว่ามีท่าทีที่ยั่วยุแล้วก็คุกคามเกาหลีเหนืออย่างเห็นได้ชัด โดยการร่วมมือกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในความพยายามที่จะจัดตั้งนาโต้ในทวีปเอเชียครับ สภาประชาชนสูงสุดของเกาหลีเหนือเห็นชอบให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเพิ่มบทบัญญัติเกี่ยวกับนโยบายกองกำลังนิวเคลียร์ โดยคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือพูดนะครับว่าเกาหลีเหนือตัดสินใจเพิ่มมาตราในรัฐธรรมนูญโดยระบุว่าเพื่อสิทธิการดำรงอยู่และการพัฒนาของประเทศและเพื่อการยับยั้งสงครามปกป้องสันติภาพในภูมิภาคและทั่วโลกเกาหลีเหนือจึงต้องมีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อย่างรวดเร็วสู่ระดับที่สูงขึ้นและคิมจองอึนก็บอกด้วยว่านโยบายสร้างกองกำลังนิวเคลียร์ถูกกำหนดให้เป็นกฎหมายพื้นฐานของประเทศอย่างถาวรและไม่อนุญาตให้ผู้ใดล่วงละเมิดได้และเขาก็บอกว่าสถานะรัฐนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเป็นสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ก่อนหน้านี้ในการประชุมสภาประชาชนสูงสุดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเกาหลีเหนือก็ได้บังคับใช้กฎหมายนิวเคลียร์ฉบับใหม่ที่อนุญาตให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อโจมตีประเทศอื่นก่อนได้หรือที่เรียกว่า preemptive strike นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายประเทศกังวลเป็นอย่างมากเพราะโดยหลักการของประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองเขาจะประกาศกันอย่างชัดเจนว่าประเทศของเราจะไม่ยิงนิวเคลียร์ใส่ใครก่อนตราบใดที่ไม่มีใครยิงนิวเคลียร์ใส่ประเทศของเราซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวการันตีว่าจะไม่มีประเทศไหนกล้าใช้อาวุธนิวเคลียร์แน่นอนตราบใดที่ประเทศของตัวเองไม่โดนโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ก่อน แต่การที่เกาหลีเหนืออนุญาตให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อโจมตีก่อนได้นั่นก็หมายความว่าแม้จะไม่มีประเทศไหนยิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าใส่เกาหลีเหนือก่อนเกาหลีเหนือก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ยิงนิวเคลียร์ใส่ประเทศอื่นก่อนก็ได้ ส่วนเหตุผลที่เกาหลีเหนือต้องยกระดับการพัฒนานิวเคลียร์ให้เป็นเรื่องที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญคิมจองอึนบอกว่าเป็นเพราะการยั่วยุจากสหรัฐ ซึ่งในการประชุมครั้งล่าสุดนี้คิมจองอึนบอกว่าการจัดตั้งพันธมิตรทางทหารไตรภาคีระหว่างสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นจะนำไปสู่การสร้างพันธมิตรแบบเดียวกับองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะครับในทวีปเอเชียในอนาคตอันใกล้และก็จะเป็นรากฐานของสงครามและก็การรุกรานดังนั้นการรวมกลุ่มไตรภาคีดังกล่าวระหว่างสหรัฐญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จึงถือว่าเป็นภัยคุกคามเกาหลีเหนืออย่างแท้จริง คิมจองอึนก็บอกต่อว่าสหรัฐได้ยกระดับคำขู่ทำสงครามนิวเคลียร์ด้วยการรื้อฟื้นการซ้อมรบร่วมนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่มีลักษณะของการรุกรานอย่างชัดเจน แล้วก็มีแผนที่จะนำอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์มาติดตั้งในคาบสมุทรเกาหลีอย่างถาวรด้วย คิมจองอึนบอกว่าการตั้งคณะที่ปรึกษานิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่ามีความคิดที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์กับเกาหลีเหนือ เลยทำให้เกาหลีเหนือจำเป็นต้องเพิ่มอาวุธนิวเคลียร์และสร้างศักยภาพการโจมตีนะครับให้มีความหลากหลายมากขึ้น รวมทั้งนำอาวุธนิวเคลียร์ในหลายหน่วยงานของกองทัพนะครับให้มีความเตรียมพร้อมที่จะใช้งานได้ เรื่องนี้ก็ทำให้ทูตเจรจานิวเคลียร์ของทั้งเกาหลีใต้ สหรัฐและญี่ปุ่น ร่วมกันออกมาประณามผลการประชุมของรัฐสภาเกาหลีเหนือ และเรียกร้องให้เกาหลีเหนือหยุดคุกคามด้านนิวเคลียร์และหยุดคุกคามหรือยั่วยุด้านอื่นๆ นอกจากนี้ทูตทั้งสามคนก็ประกาศว่าจะร่วมมือกับประชาคมโลก เพื่อปลดอาวุธนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือ และจะจับตาอย่างใกล้ชิดต่อสัญญาณการทดสอบการปล่อยดาวเทียมสอดแนมทางทหารครั้งที่สามของเกาหลีเหนือ